สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอซ์วันนี้หนูจะมาร้องเพลง ลายฟ้อนรำค่ะ
ฟ้อนแคน
เออฟ้อนแคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องข้าวฟ่าง วันนี้หนูจะมาร้องเพลงลายฟ้อนแคน
อ้าวเดี๋ยวปล่อยเต้า เอาให้ได้นะ อย่าหลงนะ อย่าหลงทีบนะ
พอมีเราไปโลกนี้อยู่ไม่ได้กัน
เสียงแคนดัง ดังตุแลแลนแต่ตุแลแลนแต่ไผนอมาเป่าตุแลแลนแต่ไผนอมาเป่า เสียงคนเรียกหา ถามว่าบ้านอยู่ไส น้องได้ฟังเสียงแคนดังหวนให้ เสียงแคนมันบาดดวงใจเหมือนอายมาเป่าให้ฟังเหมือนอายมาเป่าให้ฟัง โอ้ฮักเอ๋ยก่อนได้เคยเว้าใส่ ฮักเฮาบ่จืดบ่จางมันแคนอายสั่งตุแลแล่นแต่มันแคนอายสั่งตุแลแล่นแต่ บ่ลืมเลือน ยามเมื่อเดือนสองมา สองเฮาเคยเว้าว่าบ่ลืมสัญญาฮักกันลงใส่ ยามน้องอยากลา อายใจยังห่วงอะไร เสียงแคนหาใดยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลายังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา ทำไมสีส้ม อย่าลืม
โอ้
โอ้ฮักเอ๋ยก่อนไอ้เคยเว้าสายสองเฮาไปเจอประจำเสียงไอ้สั่งตุแลแล่นแต่เมื่อเคนไอ้สั่งตุแลแล่นแต่ บ่ลืมเลือนยามเมื่อเดือนสองลาสองเฮาเคยเว้าว่าบ่แค่สัญญาหักแต่ลมใจ น้ำจากมา อายใจยังห่วงอะไร เสียงแคนอะไรยังคิดฮอด อายอยู่ทุกเวลา ยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
อ่าประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวนั้นให้ลายพิณเขาเล่น
ขอบคุณค่ะ